ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องตี๋ปั้นเพจครับ เรามาติดตามความเคลื่อนไหวฟุตบอลทีมชาติไทยชุด U23 กันสักเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชม ซึ่งเช้าวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ทัพช้างศึก U23 ก็ได้ยกพลสู่ประเทศกาตาร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ งานนี้มาดามแป้งก็ได้ส่งอิชิอิตามหลังไปสมทบ เพื่อช่วยสเกาคู่แข่งให้กับทัพช้างศึก U23 ของเราด้วยครับ และมาดามแป้งก็ได้กล่าวว่าเราให้ความสำคัญกับทีมชาติไทยในทุกรุ่นอายุ ทั้งชายและหญิงที่ล่าสุดก็เพิ่งเดินทางไปอุ่นเครื่องที่นิวซีแลนด์ เช่นเดียวกับทีมชุดนี้ซึ่งมีรายการสำคัญรออยู่ที่กาตาร์แน่นอน ว่าด้วยเงื่อนไขในเรื่องของโปรแกรมลีกและไม่ตรงกับฟีฟ่าเดย์ทำให้เราเจอปัญหาเรื่องตัวผู้เล่นเหมือนกับชาติอื่นๆ แต่แป้งก็เชื่อว่าผู้เล่นชุดนี้ที่เราได้มาก็มีความกระหายและพร้อมพิสูจน์ตัวเอง ต้องขอขอบคุณทุกสโมสรที่ให้ความร่วมมือและเข้าใจทุกสโมสร เนื่องด้วยสถานการณ์ในลีกที่แตกต่างกันออกไป ในฐานะนายกสมาคมกีฬาฟุตบอล ให้กำลังใจและพร้อมสนับสนุนเต็มที่ โดยแป้งได้ให้โค้ชอิชิอิเดินทางไปตามหลัง ในช่วงเย็นเพื่อไปอยู่กับทีมที่กาตาร์อย่างน้อยที่สุด เชื่อว่าการที่โค้ชอิชิอิไปอยู่ที่นั่นด้วยจะทำให้ทีมมีความละเอียดมากขึ้น โดยเฉพาะการช่วยสเกาคู่แข่งและแผนการฝึกซ้อมร่วมกับโค้ชละอิสระสิทธโล หวังว่าเราจะไปได้ไกลที่สุดในการแข่งขันครั้งนี้ และฝากแฟนฟุตบอลชาวไทยเป็นกำลังใจให้ทีมชุดนี้ด้วย มาดามแป้งก็กล่าวปิดท้ายครับ ด้านธนิศรไพบูลย์กิจเจริญแบ็กซ้ายทีมชาติไทยU23 นะครับก็กล่าวว่า ทุกคนก็พยายามปรับตัวเข้าหากันได้ สตาฟโค้ชก็พยายามช่วยอธิบาย การเจอกับทีมตะวันออกกลาง เราก็ผ่านกันมาแล้ว ก็พยายามนำสิ่งเหล่านั้นมาปรับในการฝึกซ้อม และเตรียมทีมให้พร้อม ตอนนี้เราก็ได้ดูวิดีโอของอิรัก ก็เป็นทีมที่น่ากลัว แต่พวกเขาก็พยายามเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด เราก็ได้ดูคลิปของยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกและเกมระดับท็อป เพื่อดูวิธีการเล่นของทีมระดับท็อป ก็พยายามบอกเรื่องการเล่นฟุตบอล เรื่องรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ การผ่านบอลส่งบอลยิงบอล ก็มีการแนะนำเทคนิค ส่วนเอราวันกานิเย่เขาก็พยายามพูดและพยายามสื่อสาร ทุกคนก็พยายามให้ความช่วยเหลือ ซึ่งเขาก็เข้ากับทีมได้ดี ตัวเขาก็เป็นคนตลกเฮฮา แต่ก็ยังไม่กล้าพูดอะไรเยอะ แต่ก็พยายามจูนเข้าหากันก็เป็นเรื่องที่ดีครับ ด้านวาริชชูทองแบ็คขวาจาก BG กล่าวว่า การซ้อมที่ผ่านมาก็ถือว่าเข้มข้นมากครับ ทางสตาฟโค้ชก็พยายามนำข้อผิดพลาดจากรายการ WAFF ที่ซาอุดิอาระเบียมาแก้ไข และต่อยอดแท็กติก และเทคนิคต่างๆ เพื่อให้เราทำได้ดีขึ้นในปีโอลิมปิก การทำงานกับพี่ๆในทีมก็สนุกดีครับ และก็ได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง รวมถึงสตาฟโค้ชด้วย ซึ่งตัวผมเองและทุกคนก็พยายามนำสิ่งเหล่านี้ไปพัฒนา ไม่ว่าจะเรื่องในสนาม นอกสนาม และรายละเอียดต่างๆ เพื่อทำให้ทีมได้รับประโยชน์สูงสุดสำหรับการแข่งขันรายการนี้ก็เป็นรายการสำคัญสำหรับพวกเรา แน่นอนว่าพวกเราก็พร้อมที่จะทำเต็มที่ เพื่อให้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ส่วนเป้าหมายถามว่าคาดหวังไหมก็คาดหวังกันทุกคนอยู่แล้ว แต่สิ่งสำคัญคือเราต้องโฟกัสที่ตัวเอง และพยายามทำให้ดีที่สุดในแต่ละนัด มาต่อกันที่ 2 คู่หูเพื่อนซี้อย่างไมคร่อน คาร์โดโซและอาชิชัยวัฒน์เมียนมา สองดาวรุ่งจากไทยเดินทางเข้าร่วมแคมป์บาเยิร์นโกลบอลอะคาเดมี่ที่บาเยิร์นมิวนิกประเทศเยอรมันแล้ว โดยได้เซ็นสัญญารับชุดพร้อมลงฝึกซ้อมทันที โดยไมคร่อนและอาชิมาจากโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนวิทยาลัยนะครับและจากสโมสร STB Academy หลังจากที่ทีมงานบาเยิร์นมิวนิกนำโดยคลาวส์ ออเกนทาเลอร์ ประธานบาเยิร์นโกลบอลอะคาเดมี่ได้มาสำรวจฝีเท้านักเตะจากไทย และได้คัดเลือกทั้งสองเข้าร่วมทีมของบาเยิร์นมิวนิก วันนี้เป็นการเข้าแคมป์วันแรกที่บาเยิร์นนะครับ โดยทั้งคู่ได้เซ็นสัญญารับชุดสำหรับการฝึกซ้อมและได้ลงซ้อมอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับบาเยิร์นโกลบอลอะคาเดมี่ได้คัดเลือกผู้เล่นที่มีพรสวรรค์ในรุ่น U17 เพื่อจัดตั้งทีมและฝึกฝนเต็มฤดูกาล ผู้เล่นที่ได้รับเลือกจะได้รับการฝึกอบรมระดับมืออาชีพ ภายใต้โค้ชเยาวชนของสโมสรฟุตบอลบาเยิร์นมิวนิกที่ได้รับใบอนุญาตจากสหพันธ์ฟุตบอลยุโรปหรือยูฟ่า โปรแกรมนี้ครอบคลุมทุกสิ่งทุกอย่างที่จำเป็นสำหรับผู้เล่น ในการพัฒนาเกมการเล่นของพวกเขา เป็นเวลาถึง 8 เดือนด้วยกันนะครับ ตั้งแต่ที่อยู่อาศัย โภชนาการการอยู่การหลับการนอนไปจนถึงการดูแลทางการแพทย์ และโอกาสในการแข่งขันกับทีมเยาวชนชั้นนำอื่นๆ เด็กๆ จะได้สัมผัสกับแมวมองและโค้ชชาวเยอรมัน ซึ่งจะเพิ่มโอกาสในการถูกคัดเลือกโดยทีมท้องถิ่น หรืออาจเข้าร่วมทีมนานาชาติ U19 ของเรา คือบาเยิร์นมิวนิก นอกจากนี้โปรแกรมนี้ยังได้รับการออกแบบมาโดยเฉพาะเพื่อช่วยให้ผู้เล่นรุ่นเยาว์พัฒนาทักษะชีวิตที่สำคัญ เช่นการทำงานเป็นทีม ความเป็นผู้นำ ความเป็นมืออาชีพ ความเป็นอิสระต่อกัน และความยืดหยุ่นของเกมของร่างกาย ไม่ว่าคุณจะเป็นนักเตะอายุน้อยที่ต้องการพัฒนาทักษะของตัวเอง หรือผู้มีความสามารถที่ต้องการยกระดับเกมของคุณ ไปอีกระดับ FC Bayern Global Academy นี่แหละครับ เป็นสถาบันที่เหมาะสม สำหรับการเร่งการเดินทางของคุณสู่การเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เขาก็โฆษณามาแบบนี้นะครับคุณผู้ชมทำไมสโมสรแห่งนี้เขาถึงกล้าการันตีว่านักเตะที่มาฝึกกับเขา จะได้เป็นนักเตะอาชีพแน่นอน ก็มาดูความยิ่งใหญ่ของเขากันครับบาเยิร์นมิวนิก คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกถึง 6 ครั้งด้วยกันนะครับ แล้วก็เป็นแชมป์อินเตอร์เนชั่นแนลคัพฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพถึง 4 ครั้ง ต่อมาเป็นแชมป์บุนเดสลีกาถึง 32 ครั้ง โอ้โห สุดยอดเลยครับ แชมป์ต่อมาครับ แชมป์เดฟเบครับ ถึง 20 ครั้งด้วยกัน ต่อมาคว้าแชมป์ยูฟ่าซุปเปอร์คัพถึง 2 ครั้ง แชมป์ยูฟ่าคัพ 1 ครั้ง แชมป์ยูฟ่ายูโรเปียนวินเนอร์สคัพในสมัยนั้นครับ 1 ครั้ง และแชมป์เดฟเบซุปเปอร์คัพเดฟเบลีกคัพถึง 15 ครั้ง ก็มันไม่แปลกครับที่เขาจะการันตีผลงานสโมสรของเขา ว่าสร้างนักเตะชื่อดังมากมายอย่างแน่นอนครับ สำหรับบาเยิร์นโกลบอลอะคาเดมี่นะครับ ภาพที่เห็นนี่ก็คงจะหลายร้อยไร่เลยครับ สนามมีตั้งหลายสนาม แล้วก็หลายอาคาร เรียงรายต่อกันสวยงามมากครับนะครับพื้นที่สะอาดสะอ้านตึกรามบ้านช่อง ดูสะอาดสะอ้านดีครับ ใหญ่โตอานะครับ ห้องหับห้องนอน มีที่นอน มีที่ทำครัว อย่างกับคอนโด 5 ดาว โรงแรม 5 ดาวอย่างนั้นเลยครับ นี่ครับสภาพสนามหญ้าจริงหญ้าเทียม เรียบเนียนกริบห้องฟิตเนสพร้อม ใครที่อยากจะเล่นกล้ามนะครับ ก็มาห้องนี้เลยโหสถานที่สวยงามมากครับใหญ่โตอาดสะอาดสะอ้านนี่ฮะศูนย์ฝึกของเขานะครับ หลายร้อยไร่เลยครับนี่ครับนักฟุตบอลของเขา มีชื่อเสียงโด่งดังมากมายในปัจจุบันนะครับ ก็มาจากศูนย์ฝึกแห่งนี้นะครับนะฮะสภาพสนามสวยงามครับ ตามมาตรฐานเยอรมัน แล้วเขาก็ผลิตนักเตะมากมายแล้วนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตี๋ปั้นเพจนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ